ลูกชายมาบอกว่า
ยามลมมันทัง มันทัง มันทัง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 ตอนเฮาเดินยังดังก็ยังม่วนอยู่คือเก่าคือตอนเฮาเป็นเด็กน้อยที่ได้กลับมาซ้ำห้อยบรรยากาศของความฮักบ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักคันว่าเฮาจักฮักกันคือมือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อ
เด้อเรียงดังเด้อเรียงเด้อ พี่ดาไปไหนมา ไปไหนมา
ไปเพชรเอ้ยไปสตหีบมา
เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อ
อ๋อ
อายุเทิงน้องอยู่ตลาดเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
โอ้พี่ดาไม่ได้ปิดเสียง ไม่ปิด
ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง
ปิดทำไมเปิด open เลย ปิดทำไมล่ะ
มันก็เสียวทุกครั้ง
เปิดเลย
ยามลมมันทัง มันทัง
ฮะ
มันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
ปิดไหมเนี่ย เดี๋ยวมันลำโพงแตกเดี๋ยวเปิดอย่างนี้แล้วกัน เปิดแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวลำโพงแตก เดี๋ยวไม่แตกนะคะ ไลฟ์แล้วเดี๋ยวมันต้องไปเปลี่ยน
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง
ตอนนี้นะคะ ลุงก็เปิดเพลงนะคะ
สิพาไปนั่ง
เสียงดังเลยนะคะ
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อ
ก็ให้ FC ได้ค่ะ เอ้ยให้ FC ได้ฟังบ้างนะคะ
เดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้อง
ให้ YouTube ได้ฟังด้วยนะคะ
อย่างก็
อยู่ตลาด
ได้
เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่งไอายเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง
ใครมาก็เปิดเพลง
มันก็เสียวทุกครั้งยามลมมันทัง มันทัง มันทัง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 เด้อเดียงดังเด้อเดียง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดาชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ มีใครจะประมูลกางเกงลุงพลบ้างนะคะ
มีใครจะประมูลนะทางโน้นจะประมูลขายแล้ว
สสตาร์ท สตาร์ทสองพันนะคะ สตาร์ทสองพัน
พี่ดาจะประมูลขายแล้ว
นะคะ เราจะสตาร์ทสองพันนะคะ
นี่ไง
เออสตาร์ทสองพันนะคะอ้าวกดหนึ่งเลยใครใครประมูลกด
อ๋อราคาเริ่มต้นอยู่ที่สอง
โอ้แต่สตาร์ทยังสองพันแล้ว
หนึ่งเลยนะคะ
ถามเจ้าของที่ยังมาขายไม่ได้บอกไม่ขายเนี่ย
คันเข้าเกียร์นี่โอ้เพื่อจะเข้าเกียร์
มันบอกว่าต้องขายครับผม
เอ้าไม่มีเสียงเหรอ
กางเกงแก
ส่งเจ้าเหรอ
กางเกงเนี่ยกางเกงตัวเนี้ยตัวที่ใส่อยู่เนี่ย
สองพันวะ
ครับเรามาดูกางเกงลุงพล
อ่าเดี๋ยวซูมดู
เบิ้ง
นะครับ
กางเกง
เบิ้งเบิ้ง
กางเกงเลยนะครับ
ลุงพล
เบิ้งกันชัดเบิ้งกันชัดกางเกงนะครับผมโอ้ลายสวยมากนะครับโอ้สองพันแค่นี้นะครับ
เบิ้งแล้วครับ อ่านี่สองพันนี่เป็นสองสั้นบ่ ใส่มากี่ปีแล้วครับ
ดูมีลวดลายแบบว่า
เอาสองพันอ่าน่ะสองพันเอาไป
อ๋อสองพัน
อะไรอะขาดนะคะ แค่หยิบก็ขาดแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับ บังนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้
เดี๋ยวบังไม่นานก็ออกนะครับ
นะคะ
โอเคนะครับ
เอาสตาร์ทสองพันนะคะ
ทำไมทำไมถึงเปิดเพลงแกล้งพวกผมครับเมื่อกี้ครับ
หืม คันนี้คันเนาะ
อ้าวคันนู้นเปิดอีกนะคะ
อย่างกันนักหนานี่
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเนาะ
ผู้ใดเดือดังบอบอกเบาๆบอกเบาๆหน่อยว่างี้
ปล่อยแล้ว ปิดแล้ว
สรุปแล้วกางเกงตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
สงสารลุงจัง โอ้โห
ไปทำสวนมาครับช่วงนี้ไปทำสวนมา
สงสารก็ประมูลไปเลยสองพันนะคะ
ไปปลูกต้นไม้ต้นอะไรมาอยู่ครับ
ลุงชอบกินของเปรี้ยวนะคะยาชีรู้ใจนะคะ ก็มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ
โอ้ยปลาร้าต้องเป็นตอนๆเนาะ
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดาชาแนลนะคะ วันนี้เรามาดูว่าลุงพลกินอะไรยามเที่ยงเที่ยงๆนะคะ
มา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 กินเนี่ย มามากินน้ำเดียว
โอ้ยไอ้ดำทำไมต้อง
มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะย่าชิรู้ใจนะคะ
จ้า
ลุงชอบทานของเปรี้ยวนะคะ
กดได้ครับ
แต่ร้อนๆอย่างนี้นะคะ
ก็ได้ก็ได้
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บนะคะ
ก็ได้โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ
ไปกินกัน
เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะไม่ให้มีอีกแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับคุณ
มันเป็นอันนี้มันอันนี้
มีโฆษณาเข้า
อันนี้มันสุกนะ
ถามลุงให้หน่อย
สุกอันนี้นะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
ถามอะไรครับ ถามลุงให้
นกแก้วเหรอ
นะครับ ให้หน่อย
แก้วขมิ้นนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้น
ถามอะไรครับคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ
โทษเส้นอันโละเส้นนี้
สิ่งที่ให้ได้ก็ให้นะครับ
นะ
สิ่งที่ให้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ
เอออันนี้สุกแล้วกินสุกได้เลย
นั่นน่ะหวานเลยนะน่ะ
หวานแล้ว
ซุปกะหวานเนาะ
หวานน่ะ
ซุปอะไรเอ่ยซุปก็กินบ่ซุปก็กิน
โอ้ยเสียบท้องนี่ยังไม่ได้กินข้าว
มะม่วง
กินหมดกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
ว่าจะตอบมะม่วงนะกลัวจะเป็นอย่างอื่นเนาะ
สุกก็กินไม่สุกก็กิน
มันหวานไหมล่ะ
ถอดถอดหมวกก่อนก็ได้นะลุง
อ่านั่นเนี่ยหวาน
ถอดหมวกก่อนก็ได้
ห้าสิบถ้วยเดี๋ยวผมไปกินตอนนี้ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวป้าแมวเดี๋ยวไม่งั้นผมฝากหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อลืมทนบอกกิน
เออ
ของฟรีครับครับ
เขาโบราณถือนะคะย่าชี้อีก
มันบาปมันบาป
ใส่หมวกกินข้าวหัวร้าน
เอาอีกแล้ว
นะคะ
นะใส่หมวกกินข้าวหัวร้านนะครับ
ไม่ใช่กล้องส่องไม่เห็นนะคะ
อืมใส่จุดอะไรนี่นะของเลยล่ะเนี่ย
นะ
เออ
อันนี้ก็น่าอร่อยนะคะ
โอ้ย
แต่ป้าดาเข็ดฟันนะคะป้าดา
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับจวดเลย
เมื่อก่อนชอบมากนะคะ แล้วมะม่วงน้ำปลาหวานแต่ตอนนี้นะคะทานไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องถามย่าอาชีว่า เปรี้ยวไหมนะคะมะม่วงแก้วขมิ้นไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ
มองหนังนะหวาน
เหมือนไม่ค่อยแก่เนาะอ๋อมันละสุกมันช้ำล่ะ มันช้ำใน เวลาสุกแล้วเนื้อมันจะเละๆเนาะเขาเรียกช้ำในเนาะต้องกินแบบกำลังเป็นสี สีขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นก็จะเป็นสีเหมือนขมิ้นนะคะ
เอาเพื่อกันมากินน้ำเฮาเนาะมาแม่
เข็ดฟันนะคะ
แล้วก็จะมี
ฮงนะคะ
มีน้ำอีก
พ่อมาต่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมเนี่ยเป็นจะเสียบคือยังนี่
นะนะคะ ช่างพงหิวอยากเลยนะ เรานึกว่าช่างพงจะหิวนะ ช่างพงไปถ่ายใกล้ๆนะคะ
โอ้
แต่ช่าง
คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ดีแล้วที่จบนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะบังสองกล้องเลย
บอยต้องลงคลิปต้องลง
อุ้ยนะคะ
ก็มานี่พี่ดอน
นะคะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาราชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาดาชาแนลนะคะ เมื่อลุงถาเป็นแอดมินนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วกดจันตะไคร้
อาย
กดจันตะไคร้
ถูกซะก่อน
เงี้ยกำลังถุงเงี้ยแตกไปหัวเลย FC ก็โอ้ยคุณลุงทำไมต้องกดจันตะไคร้
หูจนซักดิ้นซักงออยู่นั่นแหละแกหัวเราะนะก็พูดแล้วก็ลืม ลืมแล้วก็เหมือนเดิม
เข้ามานะคะเข้ามาเข้ามา
น่าจะเป็นดี ขอบคุณครับที่ส่งลูกแตงโมให้ครับ โอ้ยเด็
นะคะ เพราะว่าลุงถาอ่านหนังสือไม่ออกนะคะกอไก่ขอไข่อะไรนี้รู้จักแต่เอามารวมกันแล้วนะคะ ลุงถาอ่านไม่ออกนะคะแกก็จะดูแค่รูปภาพนะคะคนส่งแตงโมส่งข้าวโพดมาอย่างนี้แกรู้นะคะแต่ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือมาลุงถาอ่านไม่ออก
อะไรนิ้วด้วย
แต่ยายจำลองยังอ่านออกเนาะลุงถาอ่านไม่ออก
ครับขอบคุณมากครับ
ยิ้มแค่ขาวอยู่หั่นล่ะ
คุณ
ถูกใจมากนะคะ
ยาหรือว่าอะไร
รู้เรื่อง
โอ้ย สบายค่อยละค่อยเข้าแล้ว ไม่มีคิดคิดใคร
จะมาดูฝั่งนี้นะคะ
จะพูดอะไรมาก็ช่างนินทากาเลเหมือนเทียเกียร
เป็นไงล่ะ
เก็บนะคะคือไปตามลม
อันนี้เมื่อลุงถากับเป็นแอดมิน
เราก็ไม่รู้จัก
จำลองก็นั่ง
พูดอะไรก็พูดมาเลย
นะคะ
เขาด่าก็ช่างไม่ได้ยิน
เมียด่าก็ไม่เป็นไร
เมียด่าแล้วบางทีก็ทำที่สนสักหน่อย
คนคนเข้ามาดูมากกว่ายอดไลค์แล้วนะคนดูจะสามพันจะสองพันสามแล้ว
เจ้านั่งอยู่นี่ดิ
สามท่านนะครับสองพันสาม
ยายจำลองถูกใจนะคะ
นะสองพันสามร้อยสิบท่าน
ขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ขอขอบคุณมากๆครับ
แกก็พูดตาม
ไม่ว่า
ลุงถาก็พูดตามยายจำลองที่เคยพูดนะคะ
คนนอกหรือคนไทยครับ
ตอน
ที่ช่วยมาดันผมขอขอบคุณและก็ขอบคุณครับ
ไลฟ์สดเนาะ
คนนอกได้แล้วว่าคนเมืองนอก คนนอกได้แล้วว่า
ใช่ใช่พูดสั้นๆ
คนเมืองนอก คนอยู่ต่างประเทศ
ตัดตัดเข้ามา
หรืออยู่นอกคนนอก
ตัดเข้ามาให้มันกระชั้นชิดกระชั้นชิด
ขำนะคะ แกก็นั่งขำลุงถา
ไม่ต้องพูดไปที่ที่กว้างๆ
ค่ะ
เอาแคบๆเข้ามา
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
มันถึงไหนแล้วเนี่ย พอลงแล้วบอก
ยังไม่ลง
อีกสิบห้านาทีเอาเอาไล่ไปก่อนขอขอบคุณครับ ทุกทุกๆท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
ไปดูต่อที่ช่องรัชนีเลยนะครับ
มาช่วยกันด้านๆครับ
ขอลงนะครับชั่วโมงกว่าแล้วไปดูหน่อยปิดแดงเหมือนเขาไหมเปิดเพลงทั้งวันครับ
อีกไม่นานเขาก็จะพักเครื่องครับมันร้อนด้วยมันแดด
ที่แกมาดีไม่ทันเสียงเพลง ลากเครื่อง ฮะ อ้าวเหรอ
แล้วก็
ยังทันอยู่อ่ะรอเขาลงนะครับไปดูที่ช่องวิราชนีต่อได้เลยนะครับ
ค่อยว่ากันใหม่ครับ ช่วยดันๆนะครับ โอ้ย
นะขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
กี่ค่ำ
ไม่ไม่ได้ของ
กี่ค่ำ
คลิปนี้ถ้าตกใจช่วยกดไลค์
ของยายรองน่ะ
กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แต่เทให้
สวัสดีค่ะ